จะแท โอ้โห พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับลูกค้ากับรายการนะครับขายโคตรถูกนะฮะวันนี้ผมจะเอารถสองคันนะครับมาจัดรายการขายโคตรถูกทำยังไงให้มันขายถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็มีสองคันนะครับ
เอ ค่ะ
จัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเยอะมากเลยนะน้องหมิวนะครับก็โปรเรานะฮะขับฟรีสามเดือนช่วยผ่อนไปอีกสองปีนะครับออกรถวันนี้นะฮะใช้เงินแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็ฟรีประกันภัยรถยนต์หนึ่งปีฟรีประกันเครื่องเกียร์กล่องให้อีกหนึ่งปีนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยนะฮะถูกสุดๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีเรานะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอด หนึ่งปี <laughs> เริ่มมึนละเริ่มมึนละนะครับวันนี้หลายคันเลยวันนี้เอามาโชว์สี่คันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะครับ ขายโคตรถูกก็คือว่าขายถูกที่สุดในตลาดนะครับแล้วก็ให้โปรโมชั่นจุกๆกับลูกค้านะฮะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับลูกค้าได้ชมเลยรถสวยๆรถมือเดียวป้ายแดงรถบ้านนะครับแล้วก็เต็นท์เราจะมีการรับประกันไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำด้วยมีอะไรบ้างคร่าวๆนะครับนี่คันแรก Crv นะครับปี สองพันสิบ นะครับ สองจุดศูนย์ อี ขับสี่ โฟร์ wheel เดี๋ยวรอชมราคานะฮะต่อมาเป็น
เย่
Suzuki เอ้ย Isuzu
ซูซูกิก็มา
Isuzu Highlander สี่ประตูเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวลูกค้ารอชมราคานะครับเกียร์ออโต้นะฮะไม่ประมาณแสนกว่าๆนะครับมือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ขยับ
ค่ะ ค่ะ
รอชมราคาว่าจะว้าวขนาดไหน
ลูกค้า
นะครับ
ลูกค้าภวัตคุณภวัตบอกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพวัฒน์ครับวันนี้ผมมาจัดราคาลดราคากระหน่ำ summer sale ต่ออีกแล้วนะฮะต่อมาเป็นวีโก้นะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า อี Smart Cab ปี สองพัน เท่าไหร่นะ
สองพันสิบเอ็ดค่ะคันนี้
สองพันสิบเอ็ด นะ เดี๋ยวคันนี้รอชมราคาโปรโมชั่น
ค่ะ
จัดเต็มนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งที่เรามาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ อี Smart Cab นะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่หน้าใหม่แล้ว
ค่ะ
Revo นะครับเป็นตัว E ด้วยมีไฟ ฮาโลเจนมี ไฟตัดหมอกครบนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวรอชมนะน้องหมิวขายโคตรถูกอ่ะเดี๋ยวน้องหมิวสวัสดีลูกค้าหนึ่งก่อน
ค่ะ ค่ะ โอเค ค่ะสวัสดีค่ะก็วันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาออกกล้องนะแต่ว่าโอเคพี่มินบอกว่าจะมาลดแลกแจกแถมมันก็เลยมาเป็นตัวยุให้พี่มินลดเยอะๆ
อ่า <laughs> เดี๋ยวน้องหมิวก่อนจะไป แต่เราตั้งอยู่ไหน
เต็นท์เรานะคะติดตั้งอยู่ติดถนนเพชรเกษมนะคะลูกค้าอยู่ฝั่งขาเข้าจากพุทธมณฑลสายห้านะคะวิ่งตรงมาสายสี่เลยถ้าลูกค้ามาไม่ถูกนะคะลูกค้าพิมพ์ Google มาได้เลยว่าคาร์มินออโต้นะคะใครอะ
มาคันแรกเลยไหม คันแรกนะ อ่ะ
รถป้ายแต่มาจอดเป็นละ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเบลเอาเอาไอ้นี่มาก่อนให้น้องโอม มาเดี๋ยวคันแรกครับลูกค้า
มาพี่
ลูกค้ามาชมเลยนะครับจัดรายการขายโคตรถูกรายการที่จะเอารถสวยๆรถบ้านมือเดียวป้ายแดงมาหั่นราคาให้มันถูกที่สุดในประเทศไทยครับ
ถูก
สุดยอดไหมฮะ
ถูกถูกมาก
ถูกดีไหมผม
ถูกมากทั้งที่ยังไม่รู้ราคาเลยถูก
ถูกดีมีรับประกันเนี่ย
ถูกเลยแล้วยังไงก็ถูก
เอาคันไหนก่อนอม
อา
ให้น้องอม่เลือกเอาคันไหน
ผมอยากได้
เอาคันไหนก่อน
อ่าเอารถครอบครัวก่อนแล้วกันพี่
เอาครอบครัวใช่ไหม
พอนี่กระบะหมดเลยเอารถครอบครัวก่อน
โอเค จัดไปนะครับ
อยากได้รถครอบครัว
นี่คันนี้นะครับลูกค้า
ครับผม
เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจ
ครับ
นะครับใครกำลังหา Honda Crv อยู่นะฮะ
โอ้โห
รถบ้านนะครับคันนี้เป็นรถสองมือนะสองมือนะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อตัวถังคันนี้เต็นท์เราการันตีนะครับคันนี้เราระบุในสัญญา
อ่ะฮะครับผม อือฮึ ครับผม โอเค
นะฮะว่าคันนี้ไม่มีชนหนักน้ำท่วมคันนี้นะครับรถเคยติดแก๊สนะฮะ
อ่ะฮะ
นะครับติดแก๊ส แอล พี จี เป็นถังโดนัท
Crv
นะครับติดมาแล้วนะครับแต่ระบบใช้ระบบแก๊สนะครับทุกอย่างใช้งานได้หมดแอร์เออเย็นนะครับภายในเป็นสีดำอ่ะให้ลูกค้าดู
ครับพี่ภาวัตพี่ Crv ครับ อือฮึ เย็น ไป
คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ โฟร์ wheel ขับสี่
แต่ผมชอบ
เบาะหนังนะครับถือว่ายังสวยงามอยู่ นะฮะ
ผมว่ามันกว้างมากเลยพี่
เอ่อแล้วก็ เบรกนะครับเอ้ยไม่ใช่เบรกหัวเกียร์
เกียร์
ก็ยังดูสวยอยู่นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction อันนี้โลโก้เดี๋ยวผมสั่งมาติดให้นะครับ
กำลังสั่งมากำลังเปลี่ยนอยู่
สั่งไปแล้วยังไม่มาอันนี้ก็เปลี่ยนจงเปลี่ยนจอเรียบร้อยนะครับสีดำใครกำลังหา Honda Crv อยู่นะฮะเดี๋ยวรอชมราคาว่ามันจะว้าวขนาดไหนนะครับคันนี้ผมเปลี่ยนฟิล์มให้เรียบร้อยแล้ว นะครับสวย แล้วก็อ่ามาดูด้านท้ายนะครับใครหา Crv อยู่นะครับคันนี้ติดกล้องมองหลังเรียบร้อยข้างหลังใหญ่มากน็อตไม่ขยับทั้งคัน นะครับด้านหลังกว้างๆเลยแล้วก็นี่ช่วงยุคน้ำมันแพงติดแก๊สแล้วแล้วติด Energy Perform
ช่วงยุคน้ำมันแพงก็ช่วงนี้เลยพี่
นะครับ ช่วงนี้น้ำมันแพงลูกค้าช่วงนี้นะฮะเอารถติดแก๊สไปเลยดีกว่าถ้าใครเล่นแก๊สนะครับคุ้มมากซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับแก๊สเต็มถังเท่าไหร่ฮะห้าร้อยบาท
<laughs> ช่วง ห้าร้อยบาท
วิ่งได้เกือบสี่ร้อยโล
ครับ
โลละประมาณไม่ถึงสองบาท
อืม
คุ้มมากๆฮะ คุ้มจริงๆ
มี มีการที่พี่มีเทคนิคในการที่คนที่เอ่อไม่เคยเล่นติดแก๊สไหมพี่แบบว่าเทคนิค
นะครับ ใช้แก๊สใช่ไหม หลายคนจะกังวลนะครับว่าติดแก๊สจะมีปัญหาไหมลูกค้าครับ
อ่าใช่ ใช่
แท็กซี่เนี่ยนะฮะใช้แก๊สกันทั้งประเทศ
อ่าฮะ
นะครับแล้วคันหนึ่งใช้กันเป็นสิบปี
อ่าฮะ
วิ่งกันเป็นล้านกิโลทำไมรถเขายังโอเคฮะ
อืม อืม
ถูกไหมครับมันไม่ได้มีปัญหานะครับแก๊สมันไม่ได้มีปัญหาเลยมันอยู่ที่ว่า เอ่อคนใช้งานเนี่ยดูแลเป็นหรือเปล่า
อืม
นะครับต้องวิ่งแก๊สอย่างเช่นนะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมแนะนำนะถ้าจะให้ไอ้เสถียรที่สุดอย่างแรกต้องติดตั้งในร้านที่มีประสบการณ์
อืม
นะครับว่าต้องต้องเปลี่ยนพวกเอ่อท่อเทอร์อะไรแต่ละอย่างนะครับที่จะรองรับแก๊สได้อันนี้อย่างแรกอย่างที่สองเนี่ยอุ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อเขาตัดเหรอ
อืมเขาตัดไปทำนะ
โอเค
อ่ะ
อ่ะอย่างที่สอง
อ่ะอ่ะอ่ะ
นะครับถึงไหนเนี่ย ที่ไหนแล้ว
อย่างแรกเลือก
อ่าเลือกร้านที่
อ่า
อย่างที่สองนะครับรถใช้แก๊สเนี่ยนะครับแนะนำว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยวิ่งน้ำมันสักวันเดียว
เลือกร้าน อ่าฮะ
แค่วันเดียวสมมุติลูกค้าใช้รถเจ็ดวัน
ครับ
เอ่อเป็นไปได้ไหมหกวันใช้น้ำมันวันเดียว
อืม
เอ้ย เจ็ดวันเนี่ยมีวันหนึ่งอะใช้น้ำมันวันเดียว ที่เหลือหกวันอะใช้แก๊สได้ไหม
เป็นไรวะ พี่พาพี่พอบอกบอกพี่ภวัตบอกว่าดูแลยากไหมรถติดแก๊สเดี๋ยวผมกำลังจะอธิบายไปขั้นตอน
เอ่ออย่างนี้ครับลูกค้า ดูแลเหมือนรถน้ำมันปกติเลยนะครับไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องเอ่อการใช้งานไอ้เรื่องเรื่องว่าต้องเป็นปัญหาอะไรปีหนึ่งให้ร้านแก๊สให้อู่แก๊สเช็คสักครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเปลี่ยนพวกเอ่อกรอง
อือฮึ อืม อืม
กรองไอแก๊สอะไรแค่นี้นะครับแต่ว่า เอ่อ
ต้อง
อุปกรณ์แก๊สเนี่ยอยู่ได้เกินสิบปีสบายๆถังแก๊สเนี่ยถังหนึ่งเนี่ยสิบปีขั้นต่ำนะครับตามกฎหมายด้วย
อือฮึ อืม แล้วแต่ว่าก็ต้องมีเวลาดูแล
ดูแลเหมือนรถธรรมดาแต่ว่าแนะนำตอนเช้าตื่นเช้ามาให้สตาร์ทด้วยน้ำมัน
อือฮึ
นะครับสตาร์ทด้วยน้ำมันแล้วก็วิ่งหลังจากนั้นก็วิ่งเป็นแก๊ส
อืม
ถ้าเป็นไปได้สักอาทิตย์หนึ่งสักวันหนึ่งวิ่งน้ำมัน
อืม
แค่นี้ยาวๆยอมรับครับผมก็เป็นคนที่ใช้แก๊สเหมือนกันตั้งแต่รถคันแรกก็ใช้แก๊สนะครับแคมรี่
อืม อ่า อ่า
โอ้โหลูกค้าจากกรุงเทพไปเชียงใหม่น้ำมันพันเดียวเองมั้งแก๊ส
แก๊ส
เออ
แก๊สพันเดียว
พันเดียว
โอ้โห
คุ้มจะตายฮะ ถามจริงๆลูกค้ามันคุ้มมากๆนะฮะผมใช้ขับแคมรี่สมัยก่อนผมยังไม่ติดแก๊สเลย ซี เอ็กซ์ เก้า เครื่องยนต์หกสูบ
อืม
นะครับ สามจุดเจ็ด ลิตร
อืม
ถ้าวิ่งน้ำมันตกโลระวังเกือบสี่บาท
อ่าฮะ
แต่วิ่งแก๊สโลไม่ถึงสองบาท
โอ้โห
มันคุ้มฮะ
สุดยอด
นะครับใช้รถระดับนี้มันอยู่ที่การใช้งานนะฮะบางทีอย่ากังวลเกินไปรถน้ำมันถ้าโดนชนแรงๆก็ไฟลุกเหมือนกัน
<laughs>
นะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวว่าแบบโดนอุบัติเหตุแล้วกลัวระเบิดอะไรอย่างงี้
อ่ะ มาคุยเรื่องราคากัน
มาเลยพี่
นะครับ มาจัดราคากันคันนี้นะฮะเข้าโปรโมชั่นเราขับฟรีสามเดือนช่วยผ่อนไปอีกสองปี
โอ้
นะครับยาวๆเลยสองปีนะครับคันนี้นะครับเอ่อ
ยาวๆเลย
เราตั้งขายอยู่หน้าร้านนะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
ว้าว
เสียเวลาสี่สองเก้าไม่ขายน้องโอมเราเท่าไหร่
ไม่ขาย หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นผมไปอีกหนึ่งหมื่น
สี่ศูนย์เก้าแล้ว
อ่าเหลืออะไรลดไปเลยสองหมื่น
สี่ศูนย์เก้า
เหลือเท่าไหร่
สี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้าไม่พอใจให้ลูกค้าอีกหนึ่งหมื่นเหลือราคาแค่สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
สาม ว้าวไม่ถึงสี่แสนด้วย
โอเคไหมฮะ คันนี้มาถึงก่อนลดราคาเหลือสามเก้าเก้าลูกค้าไปเช็คแถวบ้านขายกันสี่อัพขับสี่นะครับ โฟร์ wheel สองจุดศูนย์ ไม่มือเดียวป้ายแดงเอ้ยสองมือ ไม่ได้ชนหนักน้ำท่วมการันตีนะครับสามเดือนแรกยังไม่ต้องผ่อน
โอเค อ่ะฮะ
อีกสองปีเต็นท์ช่วยลูกค้าผ่อนงวดละ สองพัน ปกติผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ไปปลาย
ใช่ครับเจ็ด
จะเหลือแค่ หกพัน กว่าบาท
อืม
ไม่ต้องใช้เงินออกรถใช้แค่เก้าเก้าเก้า นะครับ ฟรีประกันภัยฟรีประกันเครื่องกล่อง
อืม
จัดส่งฟรีไปเลย
ทั่วประเทศ
โอเคไหมฮะออกเก้าเก้าเก้าผ่อน หกพัน เท่านั้น โอเคไหมอ่ะมา
โอเค
คันต่อไปครับเอาคันไหนโอม
แค่คันอันนี้ คันแรกก็จุกแล้วเนี่ย
เออ
เดี๋ยวคันที่สองนี่อิ่มแน่นอน
มาจัดไป รีบมาจับมาจองนะครับวันนี้เราไลฟ์สดเป็นวันที่สิบหกเดือนแปด หกห้า
โอ้วัน
เวลาบ่ายสองโมงครึ่ง
วันหวยออกด้วย
นะครับวันหวยออกใช่ไหม
โอ้โห
หวยออกลูกค้าต้องมาจับสักสี่คันเลยนะฮะ
ใช่
นะฮะ
<laughs> อ่ะต่อมาคันนี้นี่พี่อยากดูรีโว
คันนี้มา จัดไป นะครับต่อมาเป็นเลโวนะครับ เลโวเนี่ยคันนี้นะฮะจัดไปนะครับลูกค้า เลโวคันนี้นะครับผมจะทำให้ลูกค้าเห็นว่าเราขายถูกที่สุดในประเทศไทยอีกแล้ว
มา
ดีป่ะ
มา
จัดไหม
ดีเลย
อ้าวมาชมเลยครับ Hilux Revo คันนี้นะฮะเป็นปี สองพันสิบห้า จดปี สองพันสิบหก นะครับตัว สองจุดสี่ อี รถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเป็นรถของช่างแอร์ในตำนานอ่า
<laughs> ข้างหลังเขานี่ไม่มีรอยเลยนะ
นะครับ น็อตไม่ขยับเลยแล้วก็ยางปีใหม่นะครับยางเพิ่งเปลี่ยนใช้ใช้ของ Bridgestone ด้วยปียี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้ภายในสวยเอ่อเบาะหนงเบาะหนังเปลี่ยนมาเรียบร้อย นะครับเป็นเบาะหนังดำด้ายแดง นะฮะพวงมาลัยมี multifunction นะครับ ให้มาครอบคลุมทุกอย่างเลยนะครับหลังคงหลังคานะครับอันนี้ติดอย่างดีสแตนเลสด้วย นะครับ
ว้าว
Hilux Revo สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบห้า จดปี สองพันสิบหก ท้าให้ไปเช็คในตลาดขายกัน ห้าแสน สี่แสนกว่า สี่แสนเก้า ห้าแสนสอง ห้าแสนสาม นะครับขายแพงมากนะครับคันนี้นะฮะ เราขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ลูกค้า
ครับผม
คันนี้จัดได้ ห้าแสนนะฮะ
ครับ
แบงค์รับอยู่ที่ ห้าแสน ผมขายแค่
ใช่
สี่เก้าเก้า
ใช่
ราคานี้ก็ถือว่าไม่แพงอันนี้คือราคาตลาดนะฮะเขาขายกัน
อ่ะฮะ
สี่เก้าเก้า ผมบอกเลย สี่เก้าเก้า ผมไม่ขายอ่า
มาแล้ว
เอาจัดให้ลูกค้า
พี่ภวัตแปดสิบสี่หรือเจ็ดสิบสองงวดครับเอ่อเจ็ดสิบสองงวด
เจ็ดสิบสองงวดครับ เจ็ดสิบสองงวดครับ
มีรถเก๋งไหมครับมีครับ
มีครับแต่ว่ารถเก๋งยังไม่ได้จัดโปรวันนี้ผมเอาโปรมาจัดทั้งหมดสี่คันนี้ ท้าให้ลูกค้าเช็คขายถูกที่สุดในประเทศไทย
มา
ถ้าไม่จริง มาด่าน้องโอมด้วยครับ
นั่นไงว่าแล้วว่าแล้ว มา
มาฮะ Hilux Revo คันนี้นะฮะไปเช็คเลยลูกค้าสี่เก้าเก้าไปเช็คทุกเว็บไซต์ขายกันเลขห้าก็มีนะครับผมก็ขายราคาปกติ ธนาคารรับจัดอยู่เลขห้า
ใช่ครับ
แต่ผมขายแค่สี่เก้าเก้า ผมบอกเลยสี่เก้าเก้าผมไม่ขาย
อ่า
อ้าวน้องโอมเท่าไหร่
คันนี้โม้ว่าขอถูกสองหมื่นเลยแล้วกัน
เฮ้ยสองหมื่นเลยเหรอ สองหมื่นเหรออ่ะผมไปหนึ่งหมื่น
ถูกจริงเลย อ่า
อ่ะเหลือราคาจากสี่เก้าเก้าเหลือราคา สี่แสน
สี่แสน หกหมื่น
หก เจ็ดเปล่า สี่หกเก้าสี่เก้าเก้าลบไปสามเออสี่หกเก้า เหลือราคาแค่สี่แสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับ
โอเค
ได้ไหม
เริ่มเถียงกันเองละ
ได้ไหม สี่หกเก้า
มันยังว่ามันยังมันก็ยังราคาตลาดอยู่อ่ะ
เอาไม่พอใจลดราคาให้ลูกค้าอีก
ไป
จากราคาสี่หกเก้านะฮะเหลือราคาแค่สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
โอ้
Hilux Revo นะฮะ สองจุดสี่ อี ชาวบ้านขายกันเลขห้า
ไม่มีตัวเสียมเลย
บางเจ้าขายเลขเก้า สี่เก้าเก้า
โอเค
ผมขายตอนนี้เหลือแค่สี่หกเก้า
อ่าฮะ
นะครับ เอ้าให้ลูกค้าอีก
อ่ะไปไปไป
จากราคาสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะฮะเหลือราคาแค่
ครับผม
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ได้ไหม
ยังยังยังพี่
ผมไม่ตบมือเลยสี่ห้าเก้า
ไม่ ตัวเสียมไม่อยู่
ฮะ
ตัวเสียมไม่อยู่
สี่ห้าเก้า เลโว
มันยังเอาตะ
สองจุดสี่ อี นะครับ
เอาอีก
เอาให้ลูกค้าอีก
เอาอีกเอ
เหลือราคาแค่
อ
สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ
เออ
อ่า
สุดยอด
เนี่ย เลโวครับ สองจุดสี่ อี เลโว สี่สี่เก้า ลูกค้าครับ ราคานี้ถูกมากนะฮะ
ครับผม
นะฮะ ล้อแม็กไอ้ยางเพิ่งเปลี่ยน
ยางปียี่สิบเอ็ด
นะครับ ไปเช็คเลยลูกค้าไปเช็คเต็นท์แถวบ้านเลยลูกค้าจะเอาไปขนแอร์ขนอะไรทำธุรกิจต่อยอดเอาไปขนของเอาไปใช้งานเอาไปต่อยอดธุรกิจนะครับ
สบายเลยนะ
เป็นเถ้าแก่ของตัวเองได้หมดเลย สี่สองเก้าออกรถเท่าไหร่น้องออม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ฟรีไปรอน
หนึ่งปี
ประกันเครื่องกอง
หนึ่งปี
จะส่งฟรีไปเลย
ทั่วประเทศ
อ่าโอเคไหม
โอเค
ลูกค้า
โอเค
เหลือเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้
สี่สองเก้า
สี่สองเก้านะ แล้วก็มีโปร
สี่สองเก้า สี่สองเก้าได้โปรด้วย
เอาไปไปจัดไป
เอาจับไปอีกเหรอ
จากราคาสี่สองเก้าเหลือราคาแค่สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
โอ้โห
อ่า มา จบไปเลยนะครับสี่หนึ่งเก้า
สุดยอด
ให้ลูกค้าไปสี่หนึ่งเก้านะครับแล้วก็ ขับฟรี
สองสามเดือน
สามเดือนขับฟรี
สามเดือน
ประกันภัยรถยนต์
หนึ่งปี
ประกันเครื่องเกียร์กล่อง
หนึ่งปี
จะส่งฟรีไปเลย
ทั่วประเทศ
โอเค อ่ะคันไหนต่อ
ไป นี่เลยพี่ข้างๆเลยโตโยต้าแล้วก็ต้องวีโก้ต่อเลย
อันนี้เลยนะ คันนี้นะครับลูกค้าเป็นอีกคันหนึ่งที่ผมก็เกือบประทับใจแล้วกัน
เกือบประทับใจนะ
เออคือคันนี้ เจ้าของเก่าเป็นรถแต่งเขาชอบแต่ง
อืมอืม
นะครับแล้วก็คันนี้ไม่สวยมากนะคันนี้มีโดน
อ่า
มีโดนด้านด้านซ้ายเนาะใช่ไหม
อืมใช่ใช่
ซ้ายแล้วก็ประตูด้านหลังไอ้ประตูข้างซ้ายเคยเบียดมาเคยชนมาแต่ผมขายถูกกว่าตลาดเกือบแสน
แต่แต่อ่า อือหือ
เพราะว่ารุ่นนี้ลูกค้าไปเช็คเลยในตลาดสามแปด สามเจ็ด
อืม อืม
วีโก้แคปตัว E นะฮะสามเจ็ด
อ่าฮะ
สามหก สามห้า นะครับแต่ผมให้ลูกค้าไปเลยคันนี้ไม่สวยบ้างนะฮะคันนี้เคยมีโดน มีโดนด้านข้าง นะครับแต่เอาไปใช้งานเครื่องยนต์ยังสมบูรณ์อยู่นะครับเขามีแต่งด้วยแล้วก็มีล้อมงล้อแม็กมานะครับ
แล้วก็ติดเครื่องเสียงด้วย
แล้วติดเครื่องเสียงมาด้วย
อ่าฮะ
อ่ะให้ลูกค้าไปเลยไม่ต้องคิดเยอะ
อืม
นะครับจากราคาเท่าไหร่นะโอมชาวบ้านขายกันสามเจ็ด สามหก
อ่าใช่ใช่ใช่
สามห้าใช่ไหม คันนี้ผมขายแค่ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ลูกค้า
โอ้โห
สามหนึ่งเก้านะฮะแล้วผมบอกเลยสามหนึ่งเก้าผมไม่ขายอีก
ไม่ขายอีกแล้ว
อ่ะ มาลุ้นกันลูกค้า เราจะจบกันที่เท่าไหร่ นี่ผมขายสามหนึ่งเก้าเป็นตัว สองจุดห้า อี เกียร์ธรรมดา นะครับปี สองพันสิบเอ็ด เนอะเป็นตัว Smart Cab นะ
ครับผม
อ้าวให้ราคาลูกค้าอีกเดี๋ยวราคาแค่ สามศูนย์เก้าพันบาทครับ
โอ้ลงไปแล้วหมื่นหนึ่งลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
เป็นไง เป็นไง เป็นไงเป็นไง
ลงไปแล้ว
พอใจไหมลูกค้า
กระดิ่งกระดิ่งอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
กองเชียร์หายฮะ
กองเชียร์หาไปแล้ว
อ่ะไม่ไม่ไม่มีกำลังใจเลยกองเชียร์ไม่มีเนี่ย
กองเชียร์ติดลูกค้า
ไม่รู้จะลดลดเลยไง
เออ
เอาให้ราคาลูกค้าอีกฮะ
ไป
เหลือราคาแค่ สามแสน ห้าพันครับ
สามแสนห้าพันแก
อ่ะเหลือราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ เอาเหลือราคาแค่สองแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทครับ เอาเหลือราคาแค่สองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับ
โอ้เจ็บแล้ว
เอาเหลือราคาแค่สองแสนเก้าหมื่นบาทครับ ตอบโอเคไหม
ตบจนขาเจ็บหมดแล้วเนี่ย
โอเคยังสองแสนกว่าบาท
สองแสนเก้าเหรอ
จัดได้เกือบสี่แสนนะ
โอ้โห
สามแสนเจ็ดนะ
ใช่เหรอ
จริงๆ
นี่ก็เหลือดิ
จัดได้เกือบสามแสนเจ็ดเหลือเลยโอม
ถ้ากูได้เต็มก็คือเหลือเลยเหรอ
สบาย กู้ได้เต็มนี่ลูกค้าเหลือกลับบ้านเลยนะ
โอ้โห
เพื่อนบ้านขายสามกว่า
เออ
คันนี้ไม่สวย
เออเออ
อ่ะให้ลูกค้าอีกเหลือราคาแค่สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับ
โอ้โห
เหลือราคาแค่สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับ
หั่นนี่หั่นนี่หั่นราคานะ
เหลือราคาแค่สองแสนแปดหมื่นบาทครับอ่า อ่า โอเคไหมลูกค้า
สองแสนแปดหมื่น
สองแสนแปดหมื่นอ่ะเหลือราคาแค่สองเจ็ดห้าครับ เอาเอาเอา
ลูกค้าต้องรอติดตามนะ
อ่ะเหลือราคาแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นบาทครับ
อ่า
โอเคไหม
เดี๋ยวลูกค้าต้องรอติดตามนะครับ
วีโก้
เดี๋ยวรอราคาสุดท้าย
นะครับ คันนี้สองมือ
สองมือ
สองมือ
มือ
เคยมีตำหนิด้านข้าง อ่ะเหลือราคาแค่สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับ
สองแสนหกสองหกเก้านะครับลูกค้าสองหกเก้า
สองหกเก้า นี่ลูกค้าไม่ต่อสักคำมาเนี่ย
โอ้โห
นะโอม
ลดลดให้เองเลยไม่ต้องต่อแล้วท่าน
เอ่ออ่ะเหลือราคาแค่สองหกแปดครับ
มาแล้วมาแล้วมา
อ่ะเหลือราคาแค่สองแสนหกหมื่นห้าพันบาทครับ
ลูกค้าต้องรอติดตามนะครับอยากได้ของดี
อ่ะ ลูกค้า วีโก้แคปนะฮะ
พี่มีกำลังซอยราคาอยู่
สองจุดห้า อี
หั่นราคาเละเลยเนี่ย
นะฮะวีโก้แคปไม่ขับวนไม่ดูวนหน่อยโอ้
เออ
สองจุดห้า อี ล้อมงล้อแม็กให้มาครบ
กำลังอึนอยู่
อ่า
กำลังอึนกับราคาอยู่
แล้วก็ใส่เครื่องเสียงมาเต็มสูตรเลย เอ๊ะอ่ามาดูเครื่องเสียงหน่อย บ่อหนงบ่อหนัง โอ้คันนี้แรงนะคันนี้เขาไปใส่เครื่องยนต์เอ้ยใส่เทอร์โบของตัว สามจุดศูนย์ มาด้วย นะฮะ
เบาะหนังครบ
ลูกค้าครับแชร์ไว้ให้กับเพื่อนๆเลยนะฮะแชร์ไว้เลยราคานี้หาจากไหนไม่ได้แล้ว
ครับผม
นะครับมั่นใจเลยลูกค้าหาจากไหนไม่ได้แล้วแชร์เก็บไว้ก่อนเลยสองหกห้านะครับ
สองหก
สองหกห้า
ห้า
ลูกค้าหาจากไหนไม่ได้ไม่ได้แล้วสองหกห้าผ่อนเดือนอะไรอม สี่พัน
สองหกห้าสี่พันกว่าบาท
ออกรถเท่าไหร่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าเก้า สองห หกห้า
อืม
อ่ะฟรีประกันภัยรถยนต์ด้วย
หนึ่งปี
จะโอเคไหม อ่ะเหลือแล้วแค่
ยอด
สองแสน หกหมื่นบาทถ้วนครับ
โอ้โห สองหกถ้วนนะลูกค้านะครับ
เออ เอาไปไกลแล้วไปไกลแล้วจากสามหนึ่งเก้าเนี่ย
มาทวงเลย มาไปมามามาทวงเลยมาทวงเลย
มาทวงเลยนะฮะเหลือสองหกศูนย์ อ่ะให้ลูกค้าอีกเหลือราคาแค่สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
อ่ะ โอเค
เหลือราคาแค่สองห้าห้าครับ
เฮ้ยเอาเอาจริงพี่
เหลือราคาแค่สองห้าสี่ครับ อ่ะเหลือสองห้าแล้ว
ลงอีกแล้วลงอีกแล้วนะ
รถรถจะมีกำไรไหมเนี่ย ฮะนี่รถรถมั่วซั่วแล้วเนี่ย
<laughs> เราบอกมาแล้วด้วย
เหลือราคาแค่สองห้าสี่ครับ
สองห้าสี่
เหลือราคาแค่สองห้าสามครับ ลูกค้าบอกมึงทีเดียวเลยได้ไหมเนี่ย
อ่า วิโก้ปีไหนครับวิโก้ปีสิบเอ็ดครับลูกค้า
ปีสิบเอ็ดครับ ปีสิบเอ็ดครับ ไปเช็คเลยสองแสนกว่าบาท
ตัว สองจุดห้าอี
ถูกมากสองจุดห้า อี แคปนะฮะ
Smart Cab
จัดส่งฟรีไปเลย
ทั่วประเท
อ่าเอาสิ
ศ
ลูกค้า
จะส่งฟรีด้วย
สองแสนห้าสองห้าเลยนะ
สองห้าสี่
สองห้าสี่จัดส่งฟรีนะ
สองห้าสี่ โอ้โหมี
จัดส่งฟรีนะ
มีจะส่งฟรีด้วย
ให้ประกันด้วยนะ
แล้วถ้าลูกค้าอยู่เชียงรายอ่ะ
จัดส่งมาโอม
อ่า
นะ ให้โอมไปส่ง ขากลับก็นั่งไอ้เนี่ยไอ้ไอ้รถสีส้มอ่ะบขสอ่ะ เออนั่ง
<laughs> นี่อยู่ยุคไหนเนี่ย
ไม่ งบงบประมาณบริษัทมีแค่นี้โอม นี่โอเคนะ
<laughs>
นี่โอเคนะ นี่ได้นั่งรถบขสกลับบ้านนะ หรือไม่รถไฟก็ได้นะรถไฟก็ได้ หรือไม่อีกอีกวิธีหนึ่งอีกวิธีหนึ่ง
ต้องกี่วันเนี่ย ต้องกี่วัน
โบกรถ โบกรถ
อย่างเงี้ย
เออใช้ใช้ดูโป้งโบกรถ
ตอนไปนี่ยังเกิดเลยนะแล้วตอนกลับเนี่ย
เออ โบกรถไง
โอ้โห
โอมต้องโอมต้องโอมต้องทำเพื่อองค์กรเยอะๆ
โอ้โห
ไม่ใช่โอมจะแบบว่าเฮ้ยสบายเดียวองค์กรมันต้องวัดกันที่ความเสียสละ
โอ้โห
เชียงรายเอง
มาหลักการอุดมการณ์เชียว
ไม่เชียงรายเองไม่ไกล
ผมอยากให้พี่ดูกิโลเมตรไปเชียงรายจริงๆเลย
อ่ะเหลือแล้วแค่สองห้าสามครับ
ครับผม
เหลือแล้วแค่สองห้าสองฮะ
จัดไป
เหลือแล้วแค่สองห้าหนึ่งฮะ เป็นไง เอาเหลือแล้วแค่สองแสนห้าหมื่นบาทครับ
ขอไป
เนี่ยลูกค้า
สุดยอด
ราคานี้หาจากไหนไม่ได้นะนะฮะสคงสคริปต์ที่ใส่ไว้ไม่ไม่ไม่มีเลย <laughs> สคริปต์เนี่ยตั้งไว้อย่างหนึ่ง <laughs> สคริปต์เละเทะหมดแล้วเนี่ยไม่รู้จะเขียนไว้ทำไม
เท่าไหร่ เหรอ
ไม่พี่งงว่าพี่ทำการบ้านทำไม
ก็น่าจะเดี๋ยวพี่
ทำเสร็จไปไกลแล้วเนี่ย
อากาศมันร้อนแหละ
อ่ะเหลือเท่าไหร่ละ
สองห้าศูนย์
อ่ะเหลือสองห้าศูนย์เนี่ยอ่ะเหลือแล้วแค่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
อื
อ่าโอเคป่ะ
ม มาอีกเลขสวย
แล้วก็ประกันภัยรถยนต์
หนึ่งปี
ประกันเครื่องกล่องไม่มีไม่เอาไม่ไหวแล้วก็จัดส่งฟรีไปเลย
หนึ่งอืม ทั่วประเทศ
โอเคไหมฮะลูกค้าขอเป้ง สองสี่เก้า
สองสี่เก้า
โอเคไหมลูกค้าแคปหน้าจอมา
เออ
มาดูย้อนหลังก็ได้ สองสี่เก้าแชร์ให้ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกคนดูนะครับวีโก้ปีสิบเอ็ดขาย สองแสนกว่าบาทผ่อน สี่พัน ออก เก้าเก้าเก้า จัดไฟแนนซ์ได้ สามแสนกว่าผมขาย สองสี่เก้า มันผมบ้าไปแล้วเนี่ย
บ้าไปเหลวบ้าไปเหลว
เอามาอีกคันหนึ่งครับคันไหนคันสุดท้ายเนาะ
คันสุดท้ายแล้วพี่ พระเอกพระเอก
โอ้คันนี้ คันนี้พระเอกนะ
พระเอก
นี่ลูกค้าดูเราอยู่เนี่ย
สิบกว่าคนเลยพี่
พร้อมพร้อม <laughs> ยังมีนะโอเค
มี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 
โอเคโอเค <laughs>
ผู้รับเหมาก่อสร้างออกได้ไหมครับ
ออกได้ครับ ขออย่าติดเครดิตผมทำผ่านทุกอาชีพ อย่าติดแบ็คลิสต์พอลูกค้าแต่ถ้าติดแบ็คลิสต์ก็ต้องมีคนค้ำที่เป็นเจ้าของบ้าน
ใช่
และบ้านก็ต้องมีกรรมสิทธิ์มากกว่านี้
ใช่
เอ้ยกรรมเอ้ย มีทรัพย์สิน
ครับ
มากกว่ามูลค่ารถ
มูลค่า เออ
ลูกค้าลองมาไลฟ์สดมาเหนื่อย บางทีมันจะลวน
ไม่ใช่แค่พี่อย่างผมก็ ผมยัง
ไม่คุณเนี่ยต้องฟังผมว่าผมพูดยังไงบ้างคุณโอม
ก็ ก็ก็เนี่ยก็ฟังอยู่เดี๋ยวผมยังรับไม่ทันเลยแหละ
เออ เออ คือถ้าไม่ถ้าไม่ถูกต้องอ่ะคุณต้องค้าน
ครับ
ถูกไหม
ใช่ ผมมาขานไม่ออกเลยเนี่ยบางทีเนี่ย
<laughs> อ่าโอเค ไปเลยบี โอเคเจอกัน
มันเพลินมันเพลิน
เอ่อต่อมาอีกคันหนึ่ง
อ่ะ
นะครับเป็นอีกคันที่ค่อนข้างบอกเลยว่าภูมิใจนำเสนอ Isuzu D-Max Isuzu D-Max นะครับสี่ประตูนะครับคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่ผมชอบมากนะฮะ รถมือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ขยับนะครับคันนี้ได้มาสวยจริงๆเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเป็นตัว
ว้าว
Minor Change แล้ว
ว้าว
นะฮะใครกำลังหา Isuzu Highlander สี่ประตูเกียร์ออโต้อยู่คันนี้ไม่ผิดหวัง นะครับ <coughs> คันนี้นะครับเต็นท์เราการันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมอ่ะไม่ต้องเสียเวลาคันนี้นะฮะให้ลูกค้าไปเลย ตั้งขายชาวบ้านเขาตั้งขายอยู่เลขเจ็ด
อ่ะ
เจ็ดแสนกว่าบาท
ครับผม
นะครับคันนี้ผมตั้งขายอยู่ที่ราคาหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันลูกค้า
ครับผม
ป้ายแดงเป็นล้านนะตัวนี้
อืมใช่พี่
ผมขายแค่หกเก้าเก้าให้ลูกค้าไปเลยนะฮะหกเก้าเก้านะฮะเอาเหลือราคาแค่ หกแปดเก้า หกเจ็ดเก้า
อ่ะ
หกหกเก้า
สี่หมื่นละ
หกห้าเก้า
ห้าหมื่น
เหลือราคาแค่หกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
เออ
เป็นไงหมดแรงแล้วไง
สี่หมื่น
หมดแรงไง
หันหันหันไปกับคันนี้เยอะเด็
คันเดียว คันเดียวหมดแรงเลย อ่ะให้ลูกค้าไปครับหกห้าเก้า
ผม ไม่ได้ติดอะไรครับผมสนใจคันนี้ครับได้ครับ
มาเอาเลย สี่ประตูออโต้ นะครับมั่นใจขายถูกที่สุดในตลาดหกห้าเก้า หนึ่งจุดเก้า เครื่องยนต์ ปีสองพันสิบเจ็ดเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าหกห้าเก้าก็ผ่อนอยู่เดือนเท่าไหร่น้องโอม
อ่าประมาณหนึ่งหมื่นสองพัน
หนึ่งหมื่นสองพันกว่าบาทเท่านั้น
ใช่
ออกรถเท่าไหร่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
ครับผมจะส่งฟรีไปเลย
ทั่วประเทศครับผม
เออจัดไปแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่โมงให้อีก นะครับจบไปที่หกห้าเก้าเลยนะฮะอ่ะ นะครับก็